โอ้ย ขอบคุณมากครับผม เอาเอาเอา โอเคเอาห้องทำมาโดดที่ลงครับ ไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ขอบพระคุณครับ โอ้ กินจนแจ้งก็ได้ครับลูกพี่ครับผม ดีหลายครับดีก็มากแตงโมหลายครับผม หวาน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 
이 친구가 좋은 게 뭐냐면 술을 먼저 마셔요. 돈을 나중에 받아.
โอ้มาเว้ยก่อนไหมเนี่ยโอ้ยอีพออีแม่กูเอ้ยอีพออีแม่กูเอ้ย แมวเอ้ยกูจักสีกุมารจะโดน เอ้ย ไปเล่นอยู่เมืองพ้นได้แต่หม่ำแมวเด้อ ครับผม โอ้แม่แม่ครับผมเบียร์เป็นคนบอกให้ไปซื้อตำบักหุ่งมาให้ครับ ครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ ถ้าภาพหลุดออกไปถึงเมียกูนะ ความตายมาเยือนโอ้โห โอ้ โอ้ ฮะ ห้าดื่ม มันแปลว่าอย่าง ห้าพัน หมาสี่แม่งเลย ใครอยากใครอยากร้องเพลงปะ กูพอเราเมื่อนี้ ฮะ วาวคืออะไรครับ
ไม่ใช่ตุ๊กตา
ฟาวคืออะไรวะ
พูดตามได้ไหม
อ๋อกินหกกินหกถือว่าฟาว
มาร์คยอง
ทำไมกดเยอะจัง
มาร์คยอง 오십 분 한 잔 더. 네.
ไม่ฟาว
아, 이, 이 사십 분.
อีกห้าสิบดื่ม
뭔가 백 개 엄청. 이게 서브를 난리 났어요 지금. 어휴, 난리 났다, 난리 났어 지금. 어? 지금 분위기가 그냥 마크요. 마크형!
อ่ะผมแค่งงอ่ะโอเคพี่พี่กำลังเชียร์อยู่เนี่ยใครเอาเงินให้กูอ่ะ ใครเหรอ พี่เลยเหรอ โอ้พี่เล่นหาผมเลยมา
혜원이가 선배님 리액션 좀 해줘요.
ผมเรียนมาแล้วมาคือของคำสมิดสวัสดีพี่เอามาพอนกรุ๊ปทุกคดี ไอ้กระดอทงไอ้กระดอใหญ่ไอ้จอมตัวไอ้วอนเก็บอยู่ ยูวันบายฮัมมี่บายฮัมมี่เลยบายฮัมมี่ ผมร้องไปกี่เพลงแล้วนะ เพลงเดียวแม่งเลยแต่ไปสิพกเงินเขา ขอโทษไปยังเจ้าของร้านไปกันไงเด้อเดี๋ยวสิร้องให้อยู่หรอก กูยังงงอยู่กับฟาวกับเบลกับห้าสิบดิ้งอะไรก็ไม่รู้เลยเด้อ รุ่นรอยยังที่ The big ฝรั่ง ไอพี่ ขอบคุณน้องๆนักศึกษาที่ช่วยเชียร์พี่ก้องพี่ก้องไม่รู้จะอะไรมอบให้นอกจาก ปลาหมึกแห้ง อ่ะ
여기까지도 너무 좋은가 보다.
เออ ผมขอร้องเพลงต่อได้ไหม เดี๋ยวขายของแป๊บนึง
하나 하나 먹으래.
ขอบคุณน้องๆนักศึกษาที่เป็นห่วงเป็นใยพี่ก้อง ห้วยไร่ ขายของแป๊บหนึ่ง นั่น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 ซ้ายทางขวาเนาะพี่น้องเขาต้องการปลาหมึกแข่งพี่สดพี่แข่งเด้อพี่น้องเด้อของมาเด้อพี่น้องครับโอ้ขอบคุณแข่งเนาะพี่น้องเนาะ
너 일 안 하냐 수현이? 야 일에 아까 한발 찍고 찍고 있어. 아, 가 빨리.
เอาจริงๆไม่ต้องจ้างก้อง ห้วยไร่ก็ได้มึงไปหาตลาดนัดไก่ก็ได้นะ